กวางตุ้งครับพี่น้องเอ้ย ตำหุงนี่กินกับหยังก็แซ่บหมดเลยครับพี่น้องเอ้ย อ่ะกินน้ำกุนเอ่อกินตำหุงน้ำการมื้อนี้แซ่บๆ
เอาเด้อตำบักหุ่ง
กับผักกระเดา แซ่บน้ำกันเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บผักกระเดากับตำบักหุง ได้สดๆยังแซ่บตัว กินน้ำ อื่นกินอะไรปักนี่ไหม จำมั่มจำมั่มเลยแล้ว โอ้มีหัวตบประเดครับพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันแซ่บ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  อืม โอ้ ผักกระเดานะ พอดีเลยขมๆลำๆ เอาคำหนึ่งก่อนนะ อันนี้ผักกระเดาหลาย อืม ว้า ตอนนี้มีหนามจะน้อยนะจุ่มๆหนามเลยนะ มีหนามน้ำ เออ สุดยอดเลย นะครับพี่น้องเอ้ยมามามากันกัน หนาว
แล้วให้เราหน้าเหรอวะ
อืมทันแล้วทันแล้วปลูกหญ้าทันแล้ว <laughs> เราวิ่งกินเขาเลยออกไป
อิหยังนั่น
ปลาปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งบ้านเฮา
อ๋อปลาปิ้งพร้อม
อืมน้ำสะน้ำสะ ปิ้งเอา ตากแห้งไว้ น่ะ มันแสบตัวพี่น้องเอ้ย ปลากระเดาปลาปิ้งมันถือกันตัว เห็นบ่ อืมจำเลย อืมยังมีน้ำหยดๆจังหน่อยนะยังมันแต่แสบ ปลูกหญ้ากับท่านแล้ว พี่น้องเอ้ยกินเขากินเขา จำหง นะ ปลาปิ้งปลาทอด ถือกันตัวนี่ไหม โอ้ ถือกันอยู่นั่นถือถือกันนะ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย หาปุ่นหนาวบ่ทั้งปีกันหนาวคือกันได้อนี่หนาว กินตำหุ่งกัน จำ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  ว้าแซ่บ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 พี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่า อืม ปลาบ้านเฮาปลามันเลย ครับ แซ่บพี่น้องเอ้ยอันนี้ของแซ่บของแซ่บ อืม ถึงกันเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาครับ ปลาทอดปลาปิ้งปลาหยังคือกันครับตำหู <coughs> อันนี้ผัก อันเด้อ เป็นผักอย่างมุ้นี่ผักบัวหน่อยบ่ ซึ่งมีเขาอันนั้นไหมอันยังก็ จะมีให้การเห็ดขายไหมอยู่นี่ อยู่บ้านบิ่ง เขาเขาช่ำเขาไปมุดเอาตามหนองตามยังมามาช่ำ ขาย เขาขายดีตัวไอ้เสีย อืม เขาเห็ดยากยากเลยคันเป็นไปงมหาตามนี่ตามหนาพี่น้องลองเบิ่งเด้อนี่ โอ้
รสชาติเป็นไงพอผักอันนี้
อืม อืม มันกรอบ ก็ก็อยากควรเขากินไหม
อืม
ลูกพักมันตากินอยู่เลยมันว่าเอาส่วนกินมากิน มันก็ธรรมดา คือบัวบานเฮาเหรอ ก็เอิ้นบัวน้อย
อืม
สมัยตะกี้พอไปงมเอา เนื้อน้ำนี่งมจับตัวน้อยตัวน้อยขึ้นมา หายากหากินยากตัวนี้ สมัยเขามาปลูก เป็นเด้อเขาว่า ไปถามหมู่ญี่ปุ่นก็ว่า ไม่ต้องเอาไปขายแล้วเขามารับถึงบ้านเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อืม เราไปขายตลาดเลย
อืม ตลาดเลยไม่ต้องไปขายอยู่ตลาดว่าซั่น
อืม
ผักหมู่นี้ แต่ผักกระเดาบ้านเฮาเนี่ยหากินง่าย ถือกับตำบักหุ่งแห้ง ผักกระเดากินกับหยังกระแสบเขาว่า แต่ปุรุงเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยผักกระเดา โอ้ยมีน้ำจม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 น้ำกันนะ มันแสบเลยพี่น้องเอ้ย กำใหญ่ๆอ่า อยู่ประเทศนอกเขาเฮ็ดขายด้วยนี่ บ้านเฮา ทำกันนะ กินสดๆเลยตัว เสร็จ นี่น้อง มันแบบผิวงาม บอกกินแล้วเห็นผิวงามจากเถือ <laughs> แต่มันแสบอยู่เลยมันหวานดี มันมีน้ำพริกน้ำสดน้ำใส่กัน แซ่บ เคยกินอยู่นั่นวะ ก็ผักยังบุนี่ มันก็แซ่บด้วย คือผักยังบุนี่ ผักเฮากับผักกาดแล้วเนาะ
กวางตุ้งอยู่
บางตุงบ่โอ้ กวางตุ้งครับพี่น้องเอ้ย ตำบักหุงนี่กินกับหยังก็แซ่บหมดเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม เยอะ ใช่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว หายากมันนี่ครับเฮ็ดโอ้ อันนี้ก็ปลาดุกบ้านเฮาเด้อเนี่ย เนี่ยปลาดุกบ้านเฮาตำสาตามยังไหม เห็นไหมก็เลย แก้เผ็ดได้เรากินตำบักหุ่ง <laughs> แต่ว่าเผ็ดเราก็แก้ได้ครับเนี่ย ปลาเด็กก็ยังไม่ได้ไม่ได้เนาะปลาเด็กบ้านนอกได้เนาะ คือปลายังก็ ปลาปลามูลเฮา ปลาปลาหนองปลาหนอง ปลาหนองเล่นปลาอังสี เอามาตำแซ่บ เนี่ยเห็นว่า
เป็นไงรสชาติ
บ้าสุดยอดเลย เค็มๆมันๆหอมๆ เอายังก็กินมันดี มันเป็นหลาย ปลาบ้านเฮานะเอามาตำหุงตำยัง เล่นน้องตัวนั้นเขาว่าจะขายสองพันเดี๋ยวจะไปซื้อบ่ เห็ดเอามาเฮ็ดปลาหน่อยมาเฮ็ดปลาแดก <laughs> น้องบอกไง อืมเนาะ หวานกำลังแซ่บ ปลาใส่จังน้อย แก้เผ็ด มันก็บ่ค่อยงามแต่มันไปปลูกอะไร <laughs> ปลูกหญ้า หนาวก็หนาว ทันแล้วอยู่อีกสองสามมื้อแล้ววะ ไปเมื่อเช้านี่ก็น้ำทะลักลงอีกแล้ว นะ น้ำทะลักลง เลย ต้องไปแก้ปัญหาอีกแล้ว อืม ตอนแรก กำลังปลูกหญ้าหนาวก็หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องพุ่นหนาวแล้วบ่ <laughs> ครับพี่ หนาว อืม แล้วก็เดาแซ่บ โอ้กินอิ่มแล้วล่ะจะลืมกดตะไคร้ กดกระดิ่ง ให้ช่อง ทำมากินด้วยนะครับ